หมาป่ากับลูกแกะ ณ โคนต้นไม้ใหญ่ในป่ากว้างแห่งหนึ่ง หมาป่าได้รับบาดเจ็บจากการไล่ล่าของนายพราน มันจึงนอนพักรักษาบาดแผลอยู่ใต้ร่มไม้ และไม่สามารถออกไปหาอาหารเองได้ ขณะนั้นมีลูกแกะตัวหนึ่งเดินผ่านมา หมาป่าจึงเอ่ยทักทายลูกแกะด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่า
สวัสดีเจ้าแกะน้อย ข้าบาดเจ็บจนเดินไม่ไหว และข้าก็กระหายน้ำเหลือเกิน เจ้าช่วยเมตตาหาน้ำให้ข้าดื่มได้ไหม
ลูกแกะจึงตอบกลับไปว่า
แล้วท่านต้องการอาหารด้วยไหม
หมาป่าจึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่า
น้ำเท่านั้นที่ข้าต้องการ เพราะข้ามีอาหารอยู่แล้ว
ลูกแกะได้ยินเช่นนั้นจึงหัวเราะแล้วตอบไปว่า
<coughs> ข้ารู้ว่าทำไมท่านไม่ต้องการอาหาร เพราะทันทีที่ข้านำน้ำไปให้ท่าน ท่านก็จะกินข้าเป็นอาหารยังไงล่ะ
เมื่อพูดจบ ลูกแกะก็ค่อยๆเดินห่างออกไปจนลับสายตาของหมาป่าในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้ทันอุบายของคนพาล